โดยทั่วไปถ้าเกิดคนเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วก็กดไรย้อนนี่นะครับแล้วจากดื่มเจ้าตัวนี้ก็ไปเนี่ยตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปอาการจะเริ่มมันทงลงไปเรื่อยๆพอสัก45นาทีแทบจะอันตรธานหายไปละเพราะว่าคมินชันหรือสมุนของมันเองเนี่ยมันเข้าไปรักษามันเข้าไปมันสามารถดูดซึมเข้าไปในกระเพาะอาหารแล้วไปลดอาการอักเสบจากการปวดตรงนั้นลงไปได้ทันทีครับอันนี้ทดลองดูได้เลยครับผมไปทดลองมาหลายเวทีแล้วก็หลายประเทศ นะครับในในลักษณะที่ให้ให้ผู้ป่วยนะครับทดลองดื่มดูแล้วก็จากนั้นเราเราก็บรรยายเขาฟังอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือสี่ห้านาทีต่อมาเรียกก็กลับไปรอบหนึ่งแล้วสัมภาษณ์ก็สดๆตรงนั้นเลยทุกคนตอบเป็นสิ่งเดียวเลยครับว่าอาการเขาดีขึ้นทันทีเลยครับอันนี้มีออยด้วยมีอยเรียบร้อยนะครับเพราะว่าังนั้นเราเราจะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผิดพังที่ยังไม่สมบูรณ์คือต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะคือปุ๊บวันนี้ทั้งบางขายก็ขายได้เลยใช่ครับ จะไปเข้าประกวดได้ถูกต้องครับมผมก็ยังมานะทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการการพกพาไปไหนแต่ว่าคุณประโยชน์นเหมือนกันเหมือนกันแต่ว่านี้มันนี่แค่เราเรา,เรา,ากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่ห้านาทีเนี่ยอาการจะดุดไปทันทีเลยอันนี้พิสูจน์ไปเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมดคุณประโยชน์ของมันคือไอ้ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของออรักษาโรคก,กดไหลย้อนแล้วโรคกระเพาะ ยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่านะครับพูดได้เลยว่าไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริงรนะครับมันเป็นเพียงแค่บรรเทา <ฮะ S 2> เพราะว่าไอยา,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 าแก้เศษต่างๆเราไม่สามารถจะดูดซึมเข้าในกระเพาะอาหารได้<ฮ>ะนะครับในขณะที่เราปวดท้องตรงนี้อยู่<ฮ>ะนะครับแต่ยาตัวนี้นะครับเรา,เราทำเป็นกมิ้นชันในรูปของไมเซลซึ่งอนุมันจะใหญ่กว่าระดับนานโนนะฮะมันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อลดอาการอักเสบ ปรลดอาการอักเสบปุ๊บเนี่ยไอ้ร่างกายที่จะสั่งสารก็เรียกว่าสารซสตไคนขออกมาเนี่ยพอสารี้หลังออกมาเนี่ยกระเพาะก็จะเกิดการหลั่งกดเอ่อกดเกลือหรือไอโดโปรินออกมาก็ทําให้ประวของกดมันเยอะก็เรียกไอเปื่อยแอซิดนะครับประวัติกดที่สูงสิ่งที่เราทําได้ทุกวันนี้คือเรากินด่างลงไปเารากดมปเจอด่างมันก็บาลานซ์ลงมามันก็พีเอชมาปกติแต่เป็นเพียงช่วชช่วงครู่แค่นั้นเองแล้วอีซักระยะนต่อมามันก็กดขึ้นมาเป็นอีกแต่อันนี้ไอตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบ ไป<ๆ>ไปที่ต้นตอเลยต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกะระเพาะผลร,รักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทําให้อาการอักเสบลดลงเพราะอการอักเสบรดลงการหลังไส้ตรงขายก็ลดลงนะครับแ,แล้วทําให้กดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุกลิ่นมันออกกลิ่นมันออกมันหอมๆมันหวานนะอาจารย์ใช่ครับเหมือนน้าผลไมเล้เออน้ำผลไม้อะไรนะใช่ครับเออ รสชาติดีครับดื่มง่ายใช่ใช่ครับออกหวานหวานนิดนิดไม่ได้หวานมากซะจนครับเป็นน้ําหวานไม่ใช่ไอ้ที่หวานนี่เราก็ใช้น้ําตาลสุขาโลดซึ่งมันไม่มีไม่มีพลังงานครับคนเป็นเบาบงเบาหวานก็สามารถดื่มได้ปกติครับไม่ต้องกลัวน้ำตาลขึ้นครับดื่มดีครับวิธีการดื่มคือดื่มแค่นี้แหละครับถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราวันนี้และมีอาการต่างต่อไปนี้นะครับโรคกระเพาะนะกรดไหลย้อนโรคตับนะครับรวมถึงข้อเข่าอักเสบ ชมรายการของเราแล้วนะครับน่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยท่านนี้วิจัยออกมาและได้รับรางวัลน,นะครับ